สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการเชื่อม Database นะครับ ซึ่งมี Subscriber คนหนึ่งขอมานะครับ การนำไว้ในฐานข้อมูลนะครับมาแสดงนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ มาที่ไฟล์แล้วก็ มาที่ New Windows VCL Application นะครับ เพื่อที่จะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ฟอร์มแรกขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนเดิมทุกครั้งเลยครับ เราต้องมา set position นะครับ ของฟอร์มนี้ให้เป็น Desktop Center เพื่อจะได้สวยงามนะครับ ให้อยู่ตรงกลาง Desktop นั่นเองนะครับ แล้วก็จัดให้สวยงาม นะครับ คราวนี้ การที่จะนำรูปภาพจาก Database หรือว่าฐานข้อมูลมาเนี่ยก็ต้องมีการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ การเชื่อมต่อฐานข้อมูลก็ง่าย ๆเลยนะครับ ผมพิมพ์ control dot นะครับ t เลยครับ find the connection นะครับ t find the connection หาไม่เจอ ก็ connect ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่มาแล้วนะเป็น find the connection 1 นะครับนี่ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อนิดนึงแล้วกันนะครับเรามาที่ quick edit นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นนะครับ remote MySQL connection นะครับ นี่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลประเภท MySQL วันผมต้องเอามาเพิ่มอีกครับ ก็คือ MySQL link นะครับ มาเห็นอีกแล้ว ก็ค้นตรงนี้นะครับ MySQL link นะครับ เป็น driver นะครับ เพื่อจะเชื่อมไปยัง driver นะครับ เราใช้ database ตัวไหนก็ใช้ driver ของตัวนั้นนะครับ สองตัว ตัวนี้เอามาวางเฉยๆก็จบแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ เราก็จะเอา ตัว query นะครับ เราพิมพ์ตรงนี้นะครับ t fd query นะครับ แล้วกด enter เลยนะครับ นี่มานะครับ query นี้ก็จะ เชื่อมต่อมายัง connection ตัวนี้นะครับ นี่เอามาไว้ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็นะครับมาที่ property ที่ชื่อว่า connection นะครับ Property นะครับ ที่ชื่อว่า connection นะครับ เลือกให้ถูกต้องนะครับ เป็น MySQL connection ของเราก็คือตัวนี้นะครับ <coughs> ยังไม่หมดนะครับ เราเอา data source ใหม่ครับนี่ data source หนึ่งนะครับ เป็น image นะครับ Image นะ ผม rename นิดนึงนะครับ เป็น image นะครับ dt นะ ds นะครับ data source นะครับ image นี่เพื่อจะ เอารูปภาพออกมานั่นเองนะครับ ก็ครบแล้วนะครับ คราวนี้การที่จะแสดงรูปภาพนี่มีอยู่ 2 อย่างครับ อัน ง่ายนะครับ <laughs> ง่ายแต่อาจจะมีปัญหาทีหลังสำหรับ มือใหม่ต้องการความรวดเร็วนะครับ ก็เอาง่ายนะครับ แต่ว่าถ้ามีปัญหาแล้วก็จะแก้ยากนิดนึงนะครับ ก็คือ Delphi นี่เขามีtool มาให้นะครับ เรียกว่า DBware นะครับ นั้นเราก็พิมพ์อย่างนี้นะครับ db ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเลยครับ db นะครับ edit นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอามา 2 ตัวแล้วกันครับ Copy ก็ได้นะครับ copy ก็ได้ แต่ก่อนที่จะ copy นะครับ เดี๋ยวผมขอ set data source นะครับ data source นิดหนึ่งตรงนี้นะครับ เป็น ds image ก็คือ นี่เอามาต่อจากตัวนี้นะครับ นี่ ปั๊บเอามากลับคืนมานะ ตัวนี้ต่อกับตัวนี้แล้วก็มาต่อกับตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ copy paste นะครับ Paste อีกทีหนึ่งได้ 3 ตัวนะครับ ที่ต่อกันนะครับ นี่ จะต่อกันแบบนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตื้อต่อมาที่ตัวนี้นะครับ ต่อมาที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ต่อมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ต่อมาตรงนี้ เพราะว่า data source ตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ data source ตัวเดียวกัน ก็เราคลิกลงไปแล้วก็เช็คดู data source นะ property แล้วก็ data source นะครับ จะเห็นว่าเป็น ds image เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ds image อันนี้ก็เป็น ds image เหมือนกันนะครับ ค่าของเขานะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าที่จะต่างกันนะครับ ที่จะต่างกันก็คือเราจะให้ data field นะครับ field นะครับ field นี่ data field นะครับ data field เนี่ยเราจะให้ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะให้ต่างเราก็จะต้องอะไรครับ เชื่อม 2 อันนี้นะเข้าด้วยกันนิดนึงนะครับ เชื่อม 2 อันนี้โทษทีนะ ต้องเป็นแบบนี้อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ เอาใหม่นะ เมื่อกี้บอกผิดนะครับ เชื่อมอย่างนี้นะครับ นี่ connection เชื่อมมา query นะครับ query เชื่อมมา data source data source เชื่อมมา db edit นะครับ db edit นะครับ db edit นะ แต่ว่าใน db edit นี้ก็จะมี field นะ data field ที่ต่างกัน นะครับ นะ data field ที่ต่างกัน เรามาดู data field ครับแต่ละตัวนะครับ พิมพ์ data ลงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับปรากฏว่าไม่มีให้เลือกเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ SQL ตรงนี้นะครับ ผมคลิกขวาแล้วก็เป็น select star from นะครับ from อะไรครับ from additional info นี่นะครับ info เป็นชื่อ table นะครับนี่นะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวเซตให้ถูกต้องนะครับ เซตให้ถูกต้องนะครับ ครับหลังจากนั้นเราหลังจากที่เราเซตถูกต้องแล้วเราต้องมา active ตัวนี้นะครับ active query นะครับ ก็ active เป็น true ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า table additional info add โอ้มี D หลายตัว D เยอะเกินนะครับ D หลายตัวนี่ D ทั้งสองตัวนี่นะครับ test ดูครับ execute นะครับ additional no หายไปไหน นี่นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ ก็น่าจะเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราคลิก active ให้เป็น true นะครับ นะครับ ได้แล้วนะครับ คราวนี้ตัวนี้ data field นะครับ data field นะครับ เราก็ ใส่ data field ให้ถูกต้องนะครับ data field นะครับ data อันแรกนี้นะครับ ผมจะใส่เป็น เชื่อมต่อหรือยังเอ่ย data set นะครับ query 1นะครับ เอาใหม่นะ data field นี่นะครับ อันแรกนี้ผมจะให้เป็น add code นี่มาแล้วนะครับ add code อันที่สองนี้จะให้เป็น นี่นะครับ data field เป็น value นะครับ เป็น description นะครับ description อันที่สามนี่จะเป็น file type นะครับ file type นี่นะครับ ก็เป็น record แรกก็มาแล้วนะครับ record แรกก็มาแล้วนี่นะครับ ส่วนอันนี้นะครับไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนเนื่องจากว่า ตอน run time ตอนทำงานนะครับ ตอน run time นี่เขาก็จะไม่เจอนะครับอันนี้ผมใส่ label เข้าไปนิดนึงครับ T label นะครับ มีปัญหานะครับ ตัวนี้ไม่เจอ T label นะครับ T label ปั๊บนี่นะครับ มาใส่ อันนี้คือโค้ดนะครับ อันนี้คือโค้ด copy ไว้ก่อนนะครับ Quick Edit นะครับ โค้ดหรือรหัสนั่นเองนะครับ แล้วก็มา paste นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้คืออะไรครับ description นะครับ Quick Edit แล้วก็ description นะครับ description นะครับ แล้วก็ paste ลงไปส่วนอันนี้นะครับ เป็น file type นะครับ file type นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสามตัวที่เป็น information ที่อยู่ในรูปภาพ แต่ที่สำคัญนะครับ อีกตัวสุดท้ายเลย db image ธรรมดาครับ t image มาใส่นะครับ t image ตรงนี้นะครับ มาใส่ปั๊บนี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับ ใน image ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลย set เป็น true เอาตรงนี้แล้วกันครับ on data change นะครับ on data change นี่เราจะเอา image มาใส่ในเอา image จากรูปภาพมาใส่ที่ data change เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เมื่อมีการเลื่อน record ของข้อมูลอยู่บนฐาน database นะครับเพราะฉะนั้นจะมีการ exchange เราจะทำการ exchange ข้อมูลที่เป็นกราฟิกกันในอันนี้นะครับ ก็คือเราจะมีอะไรครับ JPG นะครับJPG นี่ต้องuse นิดนึงครับ use นะครับ use นะครับJPEG นะครับ JPEG เข้ามานะครับงั้น JPG นะครับ เป็นชนิดของ TJ นะ TJPEG นะครับ G ครับหลังจากประกาศ JPG แล้วเราต้องประกาศอีกตัวหนึ่งก็คือ memory stream นะครับ เป็น T memory นะครับ stream นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เป็น bitmap นะครับ เป็น T bitmap นะครับ T bitmap ตัวนี้นะครับ 3 ตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น <laughs> ระวังให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรา try and finally นิดนึงครับ try นะครับ finally นะครับ โดยตัวแรกก็เป็น memory นะครับ memory stream นะครับ T memory นะครับ memory stream ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ dot create นะครับ ก็ create เฉยๆนะครับ แล้วก็ฟรีนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นอะไรครับ JPG นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ T อะไรครับ T JPEG นะครับ JPEG image นะครับ dot create นะครับนี่แล้วก็ตัวที่ 3 ก็เป็น bitmap นะครับ มีค่าเป็น t bitmap นะครับ t bitmap ตรงนี้นะครับ เราประกาศไว้ 3 ตัว เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับ เราก็ต้องฟรี 3 ตัวเหมือนกันนะครับ เพื่อคืน memory นะครับ ให้กับระบบให้กับ Windows ไปครับ bmp free นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็ dot create นะครับ create นี่นะครับ <coughs> อันนี้เราอันแรกนี่เราก็จะเอา blob field นะครับ blob field นี่ load to stream เพราะฉะนั้นต้องเป็น memory นะครับ memory stream มีค่ากับ t memory นะครับ memory stream นะครับ dot create นะครับนี่ dot create เลยนะครับ แล้วก็ memory นะครับ dot นะ position เท่ากับ 0 ก่อนนะครับ ก็ reset นะครับแล้วก็เราก็จะเอา t blob field นะครับ t blob field นะครับ โดยเอา field นั้นนะครับ เป็น fd query นะครับ field by name นี่นะครับ ชื่อ field อะไรครับ add นะครับ image นะครับ <coughs> image file หรือเปล่า image value นะครับ value นี่นะครับ ก็เอาอันนี้นะครับเป็น t blob field นะครับ แล้วก็ save to stream นะครับ save to stream ไหนเราก็เป็น memory stream ที่เราสร้างขึ้นมาเองเพราะในบรรทัดนี้นะครับ ก็จะเกิดว่า memory stream มีค่าของimage ของเราแล้วนะครับ มีค่า image ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา image ตัวนี้นะครับ มาใส่ใน JPG นะครับ JPG นะครับ JPG นะครับ load นี่ from stream นะครับ ms นะครับ ก็โหลดมานะครับได้มาเป็น JPG แล้วนะครับ เราก็ต่อไปนะครับ bitmap มั่งครับ bitmap นะครับ จุดนา dot assign นะครับ assign JPG นะครับ JPG เพื่อเนี่ยได้ bitmap แล้วนะครับ ก็เอา bitmap นี้นะครับมาใส่นะครับ image ของเรานะครับ dot picture นะ dot bitmap ใน dot assign นะ bmp นะ BMP นี่ bitmap ของเรานะครับ นี่ก็น่าจะเรียบร้อยครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรานี่ save to memory stream แล้วก็จะเอา stream ไปใช้อย่างอื่นนะครับ ควรจะ reset position นะครับ เป็นศูนย์ก่อน เป็นเริ่มต้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ อันนี้ผมเอาบรรทัดนี้ออกแล้วกันนะครับ ลบออกเลยนะครับ เอาเราลอง run ดูครับ run นะครับ นี่เรา mark ไว้นะครับ เรากด F8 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 นี่นะครับ เรียบร้อยนี่นะครับลิซ่าก็มาปรากฏแล้วนะครับ เรานี่คือ record แรกนะครับ img 1นะครับ img 1แล้วก็เป็น test image นะครับเรา file type เป็น jpg นะครับ ส่วน image ที่2นี้เราเอาเบรกออกนะครับ เรา run ต่อเลยนะครับ นี่ <laughs> ไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าเรา stretch นั่นเองนะครับ เรา stretch นะครับ นั้นเราก็น่าเราไปที่ record ที่ถัดไปนี่สวยงามนะครับ นี่ลาลิซ่านะครับ ลาลิซ่านะครับ เป็นลาลิซ่าแบ็คพิงนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ นี่สวยงามอยู่แล้วนะครับ นี่ <laughs> ก็เป็นการโหลด Image จาก Database นะครับ มาโชว์ในก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ